ปลัดแรงงานแถลงจัด Job Expo Thailand สองพันยี่สิบสาม คนไทยมีงานทำ คนหางาน งานหาคน วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายบุญชอบ สุทธมนัสวงษ์ ปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานแถลงข่าวการจัดงาน Job Expo Thailand สองพันยี่สิบสาม ท่ามกลางสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติ ณ ห้องประชุมชั้น ห้า กระทรวงแรงงาน โดยมีนายไพโรจน์ โชติกเสถียร อธิบดีกรมการจัดหางาน นายสันติ นันตสุวรรณ นายสิบหมื่นชัย โพธิสิน รองอธิบดีกรมการจัดหางาน พร้อมด้วยผู้บริหารหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน และผู้แทนจากภาคบริษัท ภาคเอกชนร่วมงาน นายบุญชอบ สุทธมนัสวงษ์ ปลัดกระทรวงแรงงานกล่าวว่า กระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางาน จัดงาน Job Expo Thailand สองพันยี่สิบสาม มหกรรมการจัดงานครั้งยิ่งใหญ่ระดับประเทศ ภายใต้งาน คนไทยมีงานทำ คนหางาน งานหาคน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างโอกาสให้ผู้สมัครงาน ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่สำเร็จการศึกษาใหม่ ผู้ว่างงาน คนพิการ ผู้สูงอายุ หรือทุกคนที่ต้องการมีงานทำกับนายจ้าง สถานประกอบการ ได้พบและพิจารณาคัดเลือกกันโดยตรง เพื่อประหยัดเวลาลดค่าใช้จ่ายของทั้งสองฝ่าย รวมทั้งส่งเสริมให้คนไทยทราบความต้องการของตลาดแรงงาน ได้รับบริการแนะแนวอาชีพ คำปรึกษาด้านอาชีพที่ถูกต้อง ตลอดจนการเตรียมความพร้อมในการพัฒนาความรู้ทักษะฝีมือแรงงาน ให้มีศักยภาพสูงขึ้น เพื่อจะได้เตรียมตัวเข้าสู่ตลาดแรงงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้เกิดการจ้างงาน ลดปัญหาการว่างงานและขาดแคลนแรงงาน
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมต้องถือว่าเป็นภารกิจหลัก แล้วก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ของกระทรวงแรงงาน เพราะว่าเราไม่ได้จัดมา สาม ปีแล้วนะครับ ก็คืองาน Job Expo Thailand สองพันยี่สิบสาม เป็นการนำบริษัทใหญ่ๆ สี่ร้อยสิบ บริษัท มารับสมัครงานด้วยตนเอง มันเป็นบรรยากาศของคนหางานกับคนรับสมัครงานมาเจอกัน แล้วก็สามารถที่จะสมัครผ่านแพลตฟอร์มไทยมีงานทำก็ได้ คนที่ต้องการหางานถึงแม้จะมีงานแล้วต้องการจะเปลี่ยนงานหรือไม่มีงานมาที่นี่ต้องมีงานให้ทำ นอกจากนั้นแล้วยังคาดหวังว่าเยาวชนหรือนักศึกษาเองที่ยังไม่ได้อยู่ในวัยแรงงานแต่ถ้าได้เข้ามาเรียนรู้เข้ามาพบกับสถานประกอบการผู้ที่ต้องการรับสมัครงานตำแหน่งว่างงาน เขาจะมีความเข้าใจแล้วว่างานไหนที่จบแล้วมีงานทำแน่นอน งานไหนที่มีค่าตอบแทนสูงเท่าไหร่ ผมบอกแล้วนะครับว่างานนี้คือคนไทยทุกคนต้องมีงานทำ
ด้านนายไพโรจน์ โชติกเสถียร อธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวว่า Job Expo Thailand สองพันยี่สิบสาม มีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา ฮ อี เอช หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสอง กรุงเทพมหานคร
ผมประสานนายจ้างแล้วทั้งสามวันเนี่ยอยากให้มีการบรรจุงานทันทีนะครับ ประมาณ สามหมื่นสองพัน อัตราเลย อยากจะให้คนเป็นร่วมงานเนี่ยได้รู้ว่าท่านไปแล้วท่านอาจจะได้งานในวันนั้นเลย คือบางคนคืออยากจะเปลี่ยนงานนะครับ หรืองานที่ทำอยู่เนี่ยตัวเองยังไม่ชอบต้องไปงานนี้เพื่อไปเอางานที่ตัวเองต้องการ หรือนักเรียนที่จบการศึกษาปีนี้ก็สามารถเข้าไปในงานเพื่อรู้ว่าเมื่อตัวเองจบมาอาชีพอะไรที่ตัวเองอยากจะทำงานนะครับ หรืออาจจะสมัครงานล่วงหน้าก็ได้ เพราะอาจจะเป็นพีเรียดที่ตรงกับการจบการศึกษาพอดีนะครับ เป็นการรองรับคนที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมบนเวทีอย่างการเสวนาในหัวข้อต่างๆ ที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ เช่นหัวข้อ การสร้างตัวตนสู่การสร้างรายได้บน TikTok แพลตฟอร์มยอดนิยมในปัจจุบัน และการเกษตรเพื่อความยั่งยืน มินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังอาทิ Your Mood มีนมนตราอินทิรา และปรางปรางทิพย์ และกิจกรรมเชิญชวนผู้ร่วมงานร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัล Job Expo Thailand สองพันยี่สิบสาม คนหางานทำ ต้องการมีอาชีพไม่ควรพลาด แปดถึงสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา ฮอ อี เอช หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสอง ผู้สนใจสามารถลงทะเบียนสมัครงานล่วงหน้าได้ที่ jobit dot doe dot go dot th slash job expo thailand สองพันยี่สิบสาม